ใช่ดิ
โอ้เยอะแยะเลยเนี่ย
อุ้ย เนี่ยตรงจุดขาวๆนี่คือนกทับทิมดูสิลูกนั่นน่ะ
นกสีขาวอ่ะ
โอ้นี่เขาบินตามกันนะ
โอ้ยเนี่ยนกกระเรียนหรือเปล่าออกมาจากไอ้นี่ทุเรียนแลนด์
มีเยอะแยะเลยเหมือนนับเต็มร้อยอ่ะ
อ๋อ
น้องงงแม่
โอ้นี่นี่นี่
โอ้อะไรนกอะไร
ไปแล้ว
พิราบเหรอนกอะไร
นกกระเรียน
ไปแล้วหนูมองไม่เห็นแล้ว
นกกระยางหรือนกกระเรียนไม่รู้โอ้เนี่ย
นี่ไง
โอ้เต็มเลย
สามตัวนั้นน่ะนกกระยาง
อ๋อ
โอ้ ค่ะทุกคนตอนนี้หญิงอยู่ที่เอื้องหลวงคาเฟ่จังหวัดจันทบุรีอีกแล้วนะคะ <laughs> เพราะว่าเราไปคาเฟ่ที่จันทบุรีบ่อยเพราะว่าหญิงอยู่ที่จันทบุรีนะคะ แล้วก็ที่จันทบุรีเนี่ยคาเฟ่สวยๆเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ที่เอื้องหลวงจันทร์คาเฟ่นี้นะคะเขาจะมีเป็นรีสอร์ทด้วยนะคะมีที่พัก แล้วก็บรรยากาศร่มรื่นมีต้นไม้ดอกไม้สวยคือพอเห็นต้นไม้ของที่นี่นะคะจะนึกถึงที่เชียงใหม่ สมัยก่อนที่เชียงใหม่เนี่ยเขาจะมีพวกดอกผีเสื้อดอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ดอก กุหลาบเนาะมันเหมือนแบบ เหมือนเรามาเที่ยวเชียงใหม่แล้วแถมช่วงนี้อากาศคือแบบดีนะคะไม่ค่อยร้อนมากนะคะ แล้วก็ที่เนี่ยเขามีเป็นพัดลม ไอน้ำ ก็ช่วยให้แบบชุ่มชื่นขึ้นนะคะแล้วก็บรรยากาศดีจริงๆค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในคาเฟ่กันนะคะ อุ้ย อุ้ยมันมีลูกปลาตัวเล็กด้วยเต็ง ขอบคุณค่ะ
นี่
แก้วนี้นะคะชากุหลาบน้ำผึ้งมะนาวค่ะ Top note จะเป็นหอมกลิ่นกุหลาบนะคะ แล้วก็จะมีรสชาติเปรี้ยว หวาน มันอยู่ที่คอเลยอ่ะ แล้วมันแบบเย็นชื่นใจอ่ะ แก้วนี้คือดีมากเลยอ่ะ ชอบเลยอ่ะ แล้วรู้สึกแบบหอมแล้วก็สดชื่น แก้วนี้นะคะ น้ำแดงโซดานะคะ สามีบอกว่าอยากซ่าค่ะเลยสั่งน้ำแดงโซดา
เฮ้ย มีปลาไหมอ่ะ
มีมั้ง
มีเหรอ
ที่จันทบุรีนะคะ ธรรมชาติสวยงามนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะไปเที่ยวชมธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะคะ มาเที่ยวจันทบุรีได้นะคะ ชาวจันทบุรีทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้หญิงด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ